ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทรายมีคลิปนะคะ สั้นๆนะคะในการใช้ อ่า vivo นะคะ วี ยี่สิบ Series นะคะ ในการแก้ไขรูปภาพแบบสนุกๆนะคะ แล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยนะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่า วี ยี่สิบ Series นะคะ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆในส่วนของการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะ อย่างที่อ่าเพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็เป็นฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอแบบสองหน้าจอ จะเห็นได้ว่ามีทั้งอ่าใบหน้าของคนที่ถ่าย แล้วก็มีภาพเบื้องหลังนะคะ ของการถ่ายภาพด้วยก็คือถ่ายพร้อมกันได้สองหน้าจอเลย ฟังก์ชันนี้ก็ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างการถ่ายวิดีโอก็สามารถปรับใบหน้าสวยได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีขีดจำกัดในการถ่ายวิดีโอสองหน้าจอนะคะ ถ้าหากว่าเราจะใช้โหมดเป็นวิดีโอใบหน้าสวยตรงนี้จะได้ความละเอียดอยู่แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานอย่างไร อันดับแรกเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่นะคะ ช่วงการแนะนำการถ่ายภาพวิดีโอแบบสองหน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าหลักของอ่าจอมือถือของเรานั่นเองนะคะ และทีนี้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ในส่วนฟังก์ชันนะคะวิดีโอแบบสองหน้าจอขั้นตอนแรกก็คือเราเข้าไปที่กล้องเลยนะคะ แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ ในส่วนของ วี ยี่สิบ Pro นะคะ วี ยี่สิบ Series ของเรานี่เองนะ อ่า ทีนี้ค่ะลูกค้า หากว่าต้องการถ่ายโหมดวิดีโอแบบสองหน้าจอนะคะ ก็เลือกเข้าไปที่วิดีโอนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สามารถปรับความสวยงามนะคะ ในการถ่ายภาพได้ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นะ นะ โอเค ทีนี้ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้งานวิดีโอสองหน้าจอให้ลูกค้านะคะ เลือกไปที่รูปสี่เหลี่ยมอันที่สองนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ อันที่สองนับจากทางซ้ายนะคะ ก็คืออันนี้นี่เอง นี่นะคะ ก็จะเห็นใบหน้าของผู้ถ่าย แล้วก็เห็นภาพของกล้องหลังด้วยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ทีนี้ค่ะ ไอตัวที่ อ่า เป็นหน้าจอที่เป็นกล้องหน้าเนี่ยค่ะ เราสามารถขยับได้นะคะ แบบนี้ ต้องตัวนี้ค่ะลูกค้าต้องขยับก่อนที่เราจะกดบันทึกนะ เพราะว่าพอกดบันทึกไปแล้วเนี่ย มันก็จะขยับไม่ได้แล้วนะ ก็กดขยับเอาไว้ตรงที่เราสะดวกนะคะ สก็จะสะดวกไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ทีนี้ค่ะ ตั้งค่าความละเอียดสามารถเข้าไปที่ฟันเฟืองนะคะ แล้วก็ตั้งค่าถ้าเป็นถ่ายวิดีโอนะคะ แบบสองหน้าจอเอาความละเอียดสูงเนี่ยค่ะ มันจะสามารถเลือกความละเอียดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็คือ อ่า หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย จะเป็นในส่วนของ Full เอช ดี Plus Full เอช ดี Plus เนี่ยค่ะ ถ้าเราเลือกความละเอียดอันนี้ค่ะ ลูกค้าจะไม่สามารถใช้โหมด Beauty ได้เห็นไหม น่าจะยับมาก ทีนี้ อ่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้โหมด Beauty ด้วย แล้วก็ถ่ายแบบวิดีโอสองหน้าจอด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะต้องไปตั้งค่าตรงความละเอียดเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งจริงๆแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยค่ะ ก็ให้ความละเอียดเป็น เอช ดี อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ ก็รับชมได้แบบสวยงามเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นผู้เป็นคนขึ้นเนาะ สำหรับโหมดนี้ ทีนี้ เมื่อได้ตรงนี้แล้วอะค่ะ ใครที่บอกว่าอยากจะให้ตัวเองเนี่ย เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร อยากจะให้กล้องหน้าเนี่ย เป็นภาพใหญ่ แล้วก็เอากล้องหลังเป็นภาพเล็ก ก็กดสลับได้ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นกล้องหลัง ก็จะอยู่เป็นมุมเล็ก แล้วก็จะกล้องใหญ่ อ่า ตัวกล้องหน้าเป็นภาพใหญ่แบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ หรือจะเลือกเป็นแบบมุมมองคู่นะคะ ด้านล่างก็จะมีให้เลือกในส่วนของมุมมองคู่ตรงนี้ไปอีก นะคะ บนล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ เท่ากันเลย นะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราเลือกการตั้งค่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็สามารถกดถ่ายนะคะ ในตัวนี้ได้เลย นะคะ เราก็จะใช้งานแบบวิดีโอแบบสองหน้าจอได้แล้วนะคะ นะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับการใช้งานการถ่ายวิดีโอแบบสอง เลนส์กล้องพร้อมๆกัน ก็คือกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันนะคะ จบไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอะค่ะ ทรายจะสอนนะคะ อ่า เรียกว่าแนะนำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทรายจะแนะนำนะคะ การใช้นะคะ เอฟเฟกต์ในการแต่งภาพนะคะ แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะ รับรองว่า ใครที่ได้เป็นเจ้าของ วี ยี่สิบ Series ไปแล้วเนี่ย จะต้องถูกใจแน่ๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะ รีวิวนะคะ การทำนะคะ ภาพถ่ายให้เป็นวิดีโอสั้นนะคะ แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะ อันดับแรกนะ เราก็เข้าไปเลือกรูปภาพที่เราจะต้องการตัดต่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่เลือกเป็นรูปภาพวิวทะเลกันก่อนเลยนะคะ พอเราได้รูปที่เราต้องการมาแล้วเนี่ยค่ะ นะ เราก็กดไปที่คำว่าแก้ไข เสร็จแล้วมีคำว่า เอ ไอ ตัดรูปภาพอยู่ทางด้านขวาด้านล่างอันนี้ นะ อ่า เขาก็จะวิเคราะห์ออกมานะคะ ว่าเป็นพื้นหลังเป็นท้องฟ้านะคะ เป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะ เป็นผิวน้ำเป็นหาดทรายนะคะ เราจะเลือกไปที่ท้องฟ้านะคะ แบบนี้ อ่ะ เมื่อเลือกไปที่ท้องฟ้าเสร็จแล้วค่ะ เราจะทำการให้ท้องฟ้าเนี่ยขยับเขยื้อนได้ก็เลือกไปที่คำว่าท้องฟ้านะคะ ย้ายซ้ายหรือย้ายขวาก็ได้ นี่ย้ายซ้ายเราก็จะได้แบบนี้ ย้ายขึ้นก็จะได้แบบนี้ ย้ายขวานะคะ ก็จะได้แบบนี้ ย้ายลงก็ได้แบบนี้ เอาตามที่เราชื่นชอบได้เลย ในส่วนของทรายนะคะ ทรายก็จะเลือกเป็นการย้ายซ้ายแบบนี้ เนาะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกค้าก็กดถูกต้องตรงนี้ นะ มันก็จะทำการสร้างวิดีโอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้เราลองมาชมกันค่ะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่เห็นไหม เมื่อเราไปเที่ยวทะเลหรือว่าเราไปเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ ลูกค้าได้ภาพสวยๆมานะคะ ดูภาพนิ่งก็ออกจะดูจำเจเกินไปนะคะสำหรับใครที่ได้เป็นเจ้าของนะคะ วี ยี่สิบ Pro ไปแล้วหรือ วี ยี่สิบ Series นะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เลยสำหรับฟังก์ชันนะคะ การใช้งานแบบนี้เก๋ๆกันเลยทีเดียวนะคะ เรากดบันทึกแล้วเราก็ออกได้เลย นอกจากนี้แล้วนะคะ ไม่ได้ทำได้แค่การสร้างวิดีโอสั้นอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของรูปภาพเนี่ยค่ะ อันนี้ ยังแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เพียงแค่มีรูปวิวสวยๆเพิ่มขึ้นมานะคะ กดไปที่แก้ไขนะคะ ตรงนี้ก็ไปที่ เอ ไอ การตัดรูปภาพอีกครั้งหนึ่งให้เขาวิเคราะห์ขึ้นมานะคะ ทีนี้ เราจะเลือกเอารูป ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ มาใส่ไว้ที่หาดทราย ก็เลือกไปที่หาดทราย เสร็จแล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกค่ะ ลูกค้ากดไปที่เครื่องหมายบวกแบบนี้เลย แล้วเราก็ไปเลือกรูปถ่ายที่เราจะเอามาใส่ได้เลยนะ เอารูปอะไรดี นะ เดี๋ยวทรายเลือกเอาเป็นรูปน้องนี่ดีกว่าเนาะเขาก็จะตัดตัวบุคคลออกมานะคะ ตัดตัวบุคคลออกมาแบบนี้ สีฟ้าๆกดถูกต้องค่ะ อ่า เราได้ตัวบุคคลมาแล้ว ทีนี้เราจะมาย้ายในตัวบุคคลเนี่ยค่ะ ให้เอาไว้ในภาพ อ่า แบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะ ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ยังเป็นรูปของน้องนะคะ เอ่อ หายไปไหนแล้ว <laughs> ก็คือรูปเดิม รูปเดิมเป็นรูปน้องยืนทำงานอยู่นะ เป็นรูปน้องยืนทำงานอยู่หายไปไหนแล้วไม่รู้ อ่ะ กล้องถ่ายภาพ อ่ะ รูปเดิมเป็นรูปนี้ นำมาตัดต่อแล้ว นะคะ น้องก็ไปเที่ยวทะเลเฉยเลยนะคะ แบบนี้ก็เก๋ๆกันไปนะคะ สามารถตัดแต่งเปลี่ยนสีได้อีกนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ในส่วนของการแก้ไขรูปภาพนี่ยังทำได้มากกว่านี้อีกนะ อย่างสมมติว่า อ่า เป็นรูปนี้ละกันนะคะ เกิด เบื่อเบื่อท้องฟ้าที่มันเป็นสีแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะ เปลี่ยนได้อีกนะ เออ ไม่ใช่แค่ตัดรูปคนมาใส่ ไม่ใช่แค่ท้องฟ้าปรับเปลี่ยนไปนะ vivo นะคะ วี ยี่สิบ Series ทำได้มากกว่านั้นนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งให้เขาคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ เนาะ อ่ะ มาแล้ว ทีนี้ค่ะ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ ด้านล่างจะมีคำว่าท้องฟ้าเปลี่ยนสี เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสีท้องฟ้ากันนะคะ เปลี่ยนสีท้องฟ้าให้เป็น อะไรดี แบบนี้ไหมคะ หรือแบบนี้ดีเอ่ย อ่า นะ ไปดูอยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ยค่ะ ดูไม่ทันค่ะ สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเลย นี่ ท้องฟ้าเป็นยามเย็นไปละ หรือจะเป็นแบบนี้นะ หรือจะเป็นแบบนี้ดี อ่า เก๋ไก๋ค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกดินไปเลย นี่ นี่นะ ไปตอนเที่ยงไปดูพระอาทิตย์ตกดินก็ยังได้นะคะ แบบนี้นะ ชอบ โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับการชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ใน วี ยี่สิบ Series นะคะ ใครที่ อ่า เรียกว่าอะไรอะ ไม่มีเวลาไปเที่ยวตัวนี้ก็สามารถเมคได้เลยนะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ สำหรับการแก้ไขรูปภาพนะคะ ใน วี ยี่สิบ Series นะคะ คร่าวๆนะ ส่วนใครที่มีปัญหาการใช้งานหรือว่าใช้งานฟังก์ชันไหนไม่เป็นก็สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวทรายคงจะต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับ อ่า ช่อง YouTube ของทรายนั่นเองนะคะ แล้วก็เออทรายก็ยังไม่มีช่อง YouTube ที่จดจำง่ายนะคะ ใครที่พอจะมีเวลาก็ส่งชื่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ข้อมูลไม่ครบหรือว่าใช้คำไหนที่ไม่ถูกหรือว่าทำให้เข้าใจผิดไปนะคะ ลูกค้าก็สามารถแนะนำไม่ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็แนะนำมาได้เลยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ